สวัสดีครับไร่เพชรทองครับ มือนี้สีมาแนะนำเรื่องยางนาครับยางนาซุ่มนี่นี่ปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ปลูกระหว่างต้นม่วงอ่าสี่ไปสร้างต้นม่วงระหว่างต้นม่วงเออต้นมะม่วง แต่เนื่องจากว่าในช่วงโควิดสองปีนี่บ่ว่าสิเป็นหมักม่วงบ่ว่าสิเป็นหมักนาวนี่บ่เป็นราคาก็เลยปล่อยถิ่มครับยางนาก็คิดว่าปีปีแรกที่ปลูกนี่หญ้าคากระท่วมเบิดคิดว่ามันสิตายครับ พอปีนี้มาเบิงอ่าถึงแม้ว่าบ่ใหญ่ทอทั้งเทิงซุ่มทั้งเทิงที่ปลูกพอปลูกพร้อมกันนี่ต้นคอขาเบิดแล้ว แต่ว่าอันนี้บ่ตาย ถึงแม้ว่าบ่ใหญ่ก็ยังก็เลยมีกำลังใจที่มาตัดหญ้าให้มันปีนี้สิตัดหญ้าแล้วก็สิกวดหญ้าใส่โคนให้มันต้นฝนปีหน้าก็สิหาปุ๋ยคอกมันใส่อ่าคิดว่าสิต้นใหญ่คือทั้งเทิงอาจสิได้กินเห็ด เพาะเห็ดละโงกคือเพิ่นก็ได้ฮะมาเบิ่งครับมันหกปานใดครับหญ้าคามันหกปานใดเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่คิดอยากปลูกแต่ว่าท่านปลูกอ่าย่านว่ามันหกมันหยังเนี่ยมันสิบ่เกิด เกิดแล้วครับพี่น้องครับเกิดครับนี่เออไงแล้วนี่นี่ครับซุมนี่ตัดเรียบร้อยแกงกิ่งเรียบร้อยอ่าแกงกิ่งเรียบร้อย สวยงามครับนี่แต่สิกวดสิกวดหญ้าใส่เงามัน เออจักหกหกหกเบิ่งต้นบักนาวครับบ่ได้ดูแลเอาครับ ซึ่งเสียงว่าได้ดูแลนี่แหละครับอ่าหกบ่หกก็เบิ่งเอาครับมีหอดห้างเพิงห้างนิ่มครับ เต็มไปเบิดมีเกือบทุกต้นครับ นี่คืออ่าผลงานของไร่เพชรทองอ่ามีหอดห้างเพิงเออต่อไปต้นยางนาซุ่มหมูนี่ก็อาจสิมีเห็ดเพาะเห็ดละโงกก็ได้ครับอ่าโอ้ นี่ก็เลยเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่คิดอยากปลูก แต่บ่ทันได้ปลูกบ่ทันได้ลงมือปลูกเอ่อบ่ต้องพิถีพิถันมากครับ ปลูกใส่ป่าหญ้าคาก็รอดได้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวปีหน้ามันสิต้นไงสำเร็จสิอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึงปีหน้าครับ เอาปีนี้เบิ่งไว้เนี่ยมันท่วมหัวผม ผมกระเตี้ยจังน้อยเนาะแต่ว่าปีหน้านี่มันสิซ้ำใดเดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟัง ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สวัสดีครับไร่เพชรทองครับ